สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนัก หมากรุกทุกทุกท่าน สวัสดีวันหยุดนะครับ วันนี้ ให้ชื่อตอนว่า ไปไปโกรธใครมานะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับท่านที่มีนามว่า T T Tiger นะครับ ที เจ นะครับ สองพันสิบสี่ นะครับเซียนหมากเหนือเทวะ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด คะแนนเปิด โอ้โห มาปกติมสูงกันเลยนะครับ โอเค เรามาแก้เบี้ยสูงกันนะครับ คู่ต่อสู้เราเสริมคนขึ้นไป จังหวะนี้กินตัดก่อนไหมกินตัดเข้าไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกิน ทีแรกว่าจะดันโคนนะฮะโยนเม็ดขึ้นไปก่อนครับ แก้สูตรโบราณนะครับสูตรโบราณ นะครับ ยกม้าขึ้นไปในตำแหน่งของม้าโยงขวาครับก็ม้าโยงขวาปะทะม้าโยงขวาเบี้ยสูงนะครับ คู่ต่อสู้ทำท่าจะดันเบี้ยขึ้นมาค้ำไหม หรือว่าให้ทิ่มเลย ดันโคนขึ้นไปก็ได้นะครับ ถ้างั้นดันโคนขึ้นไป คู่ต่อสู้ไม่ ทิ่มไม่ทิ่มไปอีกครับ ไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คู่ต่อสู้เก็บขุนวังนอกจะนำเรือมาโจมตีเราเต็มที่นะครับ สีแดงนะครับของไก่ก้าวฟ้าก็อยู่วังนอกเหมือนกัน จังหวะนี้เอาไงดีเอาเรือออกหรือว่าจะค้ำเบี้ยครับ จะค้ำเบี้ยก็จะช้าไปไหมอ่ะ เอาเรือออกดีกว่านะครับ ไม่ให้คนของคู่ต่อสู้ได้ไหลขึ้นมานะครับ เอาเรือมาต่อเราซะงั้นอ่ะจังหวะนี้ก็ ไหลโคนขึ้นไปครับนะครับไล่มาสักที คู่ต่อสู้กินตัดก็ต้องใช้ขุนกินเท่านั้นนะครับ เฮ้ย ไอ้ยะ อะไรเนี่ยกินม้า เขากินรุก โคนจะขาดขุนขึ้นไปผูก แต่ก้าวฟ้าว่าไม่ดีนะครับ ถ้ากินม้านี่ขุนขึ้นไปเนี่ยจะถอยไม่ได้นะ ถอยมาโคนก็จะขาดนะครับ เลยตัดสินใจดันเบี้ยไปผูกนะไม่กินนะครับ โอ้โหโยนโคนขึ้นมาอีก เอาถอยครับถอยครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ ดุนะครับ มีตำแหน่งมารุกเราได้ทีหนึ่ง รุก ลง คู่ต่อสู้ไหลม้ามาอีกตัวหนึ่งครับโอ้โห ทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมดนะครับ ขยับเรือขึ้นหนึ่งตาไหมครับ เป็นการป้องกันก่อนครับต้องรับนะครับต้องรับ คู่ต่อสู้ทุ่มเทกำลังมาทั้งหมดนะครับ เพื่อจะเผด็จศึกเรานะครับโอ้โห เรตติ้ง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ โหดุจริงๆครับไปโกรธไปโกรธใครมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหโอ้โหโยนมาอีก จะเอาเราให้ได้นะครับ จะเอาม้าไปรุกนะครับใต้เม็ดสีแดงนะครับกะเอาจนนะครับโอ้โหเกือบจนนะครับ โอ้โหจังหวะนี้กินครับไม่ปล่อยแล้วครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับก็ม้าสับอีกก็ได้นะครับ แม่ทัพต้องลุยเองแล้วครับไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวจะเคลียร์ครับแบบนี้ โอ้โห ต้องพยายามลดทอนอำนาจของตัวหมากของคู่ต่อสู้นะครับ แม่ทัพขึ้นไปคุยเลยนะครับหรือแม่ทัพกินเดี๋ยวเราจะถอยขุนนะครับเราจะถอยขุน โอ้ยมาอีกแล้วครับ อืมกินเข้าไป จริงๆถอยขุนเรียบๆก็ได้นะ แต่กินไปแล้วนะครับคู่ต่อสู้ตัดสินใจนะครับ โยนโคนมาให้กินเพื่อจะกินเรือเราเรามารุกนะครับกินเรือนะครับ ก็โอเคพอเล่นกันได้นะพอเล่นกันได้ ก็มี สองโคนหนึ่งม้านะครับ เท่ากับม้าม้าโคนสู้เรือนะครับ ก็ยังพอเล่นได้คู่ต่อสู้เก็บกินเบี้ยเราแล้วนะครับแบบนี้ก็ คงต้องปิดถอยขุนถอยขุนโดนกดโอ้โหดันขึ้นไปล่ะไป ใช้เดี่ยวพันลี้ไปเลยนะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ดุจริงๆนะครับเล่นดีด้วยนะครับ ใช้เรือเก่งจริง เล่นเอาไก่ก้าวฟ้าปวดหัวนะครับ เจ็บหัวเม็ดเลยครับ คู่ต่อสู้กินเบี้ยไปแล้ว เราก็กินเม็ดแล้วกัน เฮ้ยเรือมาจับกินอีกโอ้โหคู่ต่อสู้ท่านนี้นะครับก็ สร้าง สร้างความปั่นป่วนนะครับให้ให้เรามากเลย จะเอายังไงถอยโคน มาปิดก่อนเขากิน จับโคน ก็มีเรือผูกกับม้าผูก ต้องคอยแก้ไขตามตามคู่ต่อสู้ตลอดเลยครับคู่ต่อสู้ท่านนี้ สร้างเงื่อนไขให้เราดีนะครับ จังหวะคู่ต่อสู้ได้ทำก่อนนะ ไหนๆก็ไหนๆครับขอสวนบ้างนะครับมาไปจับกินเรือแล้วถอยโคนไปปิดนะครับโดนกินลุกแบบนี้ก็ต้องปิดกันแล้ว พยายามจะไม่ให้เรือเขามา คอมโบเรานะครับสองสองลำนะครับไม่ไหวจะเคลียร์ต้องปิดต้องบังกันบ้างนะครับ คู่ต่อสู้ดันไปหงายรู้ว่าม้าเราเดินไม่ได้โคนเราจะขาด เบี้ยฝั่งขวาก็จะขาดอือหือ อ่ะไปครับดันเบี้ยไปก่อน หมากติดติดยังไงพี่กลพี่กล ดันเบี้ยขึ้นไปอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเบี้ยหงายกลับมาได้อีก อืม ถ้างั้นเอาเรือมากักไว้ก่อนนะครับ ยึดครองที่สองนะครับ ไม่ให้เบี้ยหงายของของของคู่ต่อสู้ได้กลับมาใช้งานนะครับ ไม่งั้นเรือสองลำเบี้ยหงายหนึ่งตัว โอ้โห ปั่นป่วนน่าดูนะครับ ตอนนี้ได้แต่ปัดป้องนะครับ คู่ต่อสู้จะตัดมากินสองหนึ่ง ใช่ไหม อยู่ตากดอึดอัดมากนะครับ เอาไงดีถอยโคนไหมทิ้งเบี้ยไปเลย ถอยโคนทิ้งเบี้ยคู่สู้กินเราไปกดโคน อนาคตเดี๋ยวจะดันโคนไปกินโคนฟรีคืนอ่ะไปครับ จะขึ้นไปคู่ต่อสู้กักไว้นะครับไม่ให้โคนอีกตัวหนึ่งนะครับอีก อีกตัวหนึ่งขึ้นไปใช้งานนะครับจำเป็นก็ต้องทิ้งเบี้ยนะครับเพื่อแลกกับทีเดินนะครับอ่ะ ได้กดแล้วอ้าวหลบไปอีก เอาไงต่อเรือโคนก็ขึ้นไม่ได้ครับหนึ่งหนึ่งนายนะครับหนึ่งตัว ก็คงต้องบุกเท่าที่มี ดันเบี้ยขึ้นไปครับ นะครับ จังหวะสัญญาณหลุดนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปคู่ต่อสู้จะกินกับเราไหม ไม่กินนะครับเลือกที่จะมาจับนะครับ เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าฟรีนะครับจังหวะนี้ก็เลยกินไปเลยครับ กินไปแล้วก็ ขยับขุนไปกินเบี้ยฟรีไหม ไล่ม้าม้าไล่เรือดีกว่าครับ โดนรุก ติดเรือ จับกินเบี้ยด้วยนะครับ นำเรือมากันจะรุกกินเรือเราแน่เลย ถ้างั้นเอาม้าไป เข้าโจมตีอีกโดนรุกบักมาหนึ่งดอกถอยครับถอยถอย อืมเมื่อกี้น่าจะถอยไปหลังมานะ มือไวมือไวครับมือไว เวลาก็เป็นรองอีกแหละ มากินรุก ถ้าโคนเขาดันเราก็ ไม่ดันครับคู่ต่อสู้ อืม หนีตารุกครับคู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะ เหมือนได้ยินไก่ก้าวฟ้าพูดหรือเปล่าครับนะครับโอ้จังหวะนี้ก็กินเราแล้วนะครับ เอาคนไปไล่เลยไหม ไล่เขากินเบี้ย ไล่เขากินมาลุกเขากินเบี้ย อืมจะมีจังหวะลุกกินโคนเรานะ ถ้างั้นก็ไหลโคนขึ้นไปครับ ประคองประคองไปก่อนครับโอ้โหเรือสองลำคู่ต่อสู้แรงเหลือเกิน นะครับคุณของสีขาวที่แทบไม่ต้องทำอะไรเลย แม่ทัพสบายสบายแม่ทัพเราต้องออกศึกนะครับ อยู่ในสนามรบใน สมรภูมิการรบนะครับโอ้โห แทบเอาตัวไม่รอดนะครับหมากแดงนะครับ จังหวะนี้ก็ได้จังหวะทีครับนะครับได้ เราล็อกเรือไปแล้วนะครับก็ล็อกล้อไปแล้วก็เอาโคนไปไล่โดนกินมานะคิดในใจไม่มีผิดครับเอาเรือกินลูกปักไปหนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนกัน เดี๋ยวจังหวะต่อไปจะถอยโคนครับถอยโคนมาตั้งลำนะครับคู่ต่อสู้ต้องตกแปด ตกแปดอ่าไม่ขึ้นมานะครับไม่ขึ้นมาก็ไม่ว่ากันนะครับ จริงๆขึ้นมาก็ได้นะ จังหวะนี้ถอยครับถอยโคนนะครับถอยโคนมาไล่เรือ เดี๋ยวเราจะไหลโคนไปนะครับ ก็น่าจะจนนะครับ คู่ต่อสู้ต่อโคน อ่าทิ้งเรือด้วย อ่ะกินเรือครับ เราไม่เราไม่กินเรือก็ได้นะครับเรากินโคนคู่ต่อสู้กินโคนเราคืนแล้วไหลโคนขึ้นไปหน้าขุนนะครับคู่ต่อสู้ก็น่าจะแก้ไม่ได้นะครับแต่ด้วยความมือไวนะครับไก่ก้าวฟ้าก็กินไป นะครับกินเรือคู่ต่อสู้เรียบร้อยคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า และพบกันใหม่ อี พี หน้า อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันสวัสดีครับ